ละครเกมเรื่อง โอเค ไม่ใครตัวเล็กต้องเรียงตามลำดับสิโอเค ฉันให้เธออยู่หน้าเพราะเธอตัวเล็ก จริงเหรอจริงเหรอโบ โห อือฮึ คนไหนผิดระเบียบบ้าง ปะ มา เดี๋ยวคุณครูก็จะสอนนะคะ ไปเพื่อนๆเราไปเล่นกันไปกันเถอะมี ไปกันเถอะหลงไปกันเถอะแพลว ลูกแพลวมาเล่นด้วยกันสิ อ่ะแพลวเล่นอันนี้นะ โอ๊ยก็ไม่ทัน สนุกจังเลยนะ ไปกันเถอะเลย ไปกันเถอะโต้ง โต้งไปกันเถอะ อีพวกผู้ชายจะเล่นด้วยไม่ได้ อ่ะสนุกจังเลย สนุกที่สุดเลย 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 ในโต้งไปอยู่ไหนเนี่ยในโต้ง โต้งปะเรามาเล่นด้วยกัน สนุกที่สุดเลย อากาศอู้ ไปเล่นอันนี้กันเถอะสไลเดอร์ โอเคพลาโอเคโบ เร็วๆหน่อยสิ เหนื่อยที่สุดเลย นักเรียนคนไหนที่เป็น ตาเร็วๆโบมาเร็วๆคุณโบมาเร็วๆหน่อยนะ มาเร็วๆ สนุกที่สุดเลย ไป นายเราไปเร็วๆกันเถอะ นายโชคร้ายแน่ๆ แกล้งผู้หญิงก็เถอะ เธอมีอะไรจะบอก นี่เธอเป็นลูกมาเฟียเหรอ ใช่ใช่ หยุดจุดพัก จุดพักไวๆนี่โอ๊ย
เออ มันก็ไปเกียกออกนั่นก็ว่าวันนี้
โอ๊ย บอเป็น โบเป็นไรไหม
อันตะยนเก่ง
โบเป็นไรไหม
อันตะยนเก่งมันออกน้อยตอนทำเลยดิ
ช่วยฉันหน่อยสิฮึบฮึบ
เป็ดน่ะมันแค่ฝันเห็นปลาแหละ
ขอบคุณนะเพื่อน
ขามันวายอยู่เมา
มันหลายอยู่มีแฟนแกจริงๆว่าแกจำได้แค่ไหนก็โอเคนั่นดี
โอเค ฟ้าคู่กันถือพวกเราเพื่อนแกล้ง
วายอยู่
เพื่อนก็จะเรื่อง ใช่ค่ะโบโดนแกล้งค่ะโดนเพื่อนผู้ชายแกล้ง
ว่าแกฝันเนี่ยมันจะกิน
ใครจ๊ะ แบงค์กับมอร์แกนค่ะ เรียกแบงค์กับมอร์แกนมา มอร์แกน
ฮะ
เออ
แบงค์มอร์แกน วิดพื้น10 ที ครูครับผมไม่วิดพื้นได้ไหม
650 5%แล้วก็ได้มา750
เออ ไป
แป๊บเดียว
เอาขอแค่คิวลงหน้าเลย
อ่ะ โอ้ครูครับผมไม่กล้าทำวิดพื้น
ได้เอาไปแล้วมันเขาเพิ่มให้เขาเพิ่มให้จักบาทเนี่ยปิว
ไม่ได้เอาเลย 200จนแหละมันลด400ลดมาแค่200 มันจะให้เอาเลย
ครูครับ
ลด400 ไง
เอา
พอที่ได้400อยู่ 2 เหรียญ 3 เหรียญนี่เดี๋ยวมันก็ลดถึงเก่าเลย200
ฮึบ 10 ทีนะก็รอเพื่อน
เนี่ยไหนว่าเพิ่ม
ขอบคุณนะ
300
แต่ไหนว่าเพิ่ม
เพื่อนๆ
เพิ่มเนาะ
เขาลดนี่
เพิ่มแล้ว
ตอนไหนคือกันว่าเพิ่มลดไอ้เพิ่มเป็น6 เป็น700แล้ว
นี่แบงค์ทำแบบนี้ดีเลยนะ
ที่หยาที่ทอนหยาเรียน
ฮึบ
คนเขานั่นได้300 300ไอ้คิวอีสานได้200
ฮึบ
เพิ่มนี่
คือไม่ลดลงว่าเขาลดลง
เนี่ย ไม่ได้ถึงว่าเพิ่มทั้งยังยายก็
โพส
เพิ่มแค่คนถูกเพิ่มแล้วกูว่าคนเขาได้500 คิวก็ได้ 400
นี่พวกเธอโดน สมน้ำหน้าพวกเธอโดนแกล้งฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ว่าเพิ่มให้เขาเลยโอ้
เออเพิ่มจานนั่นดอก
อันไหน
เพิ่มแต่สูงอายุคนละร้อย
โอ้อันแห่ว่าคนละสองว่ะ
สูงอายุเออที่สองเราฟังขาแล้วว่าคนละร้อยสูงอายุสองไม่ให้
นี่
ที่เพิ่มให้คนละร้อย ทันไม่ทันอ่ะ
นี่
เราก็รู้แต่ว่า
ว่ามาคือเนาะว่าไปยังเงินฉันเลย
เออที่เพิ่มให้พวกสูงอายุนั่น
สมน้ำ สมน้ำหน้าโดนแกล้งว่า สมน้ำหน้า
ไอ้นั่นนะฮะเจี๊ยบ200ได้สวรรค์ความ
สมน้ำหน้าโดน
คนละร้อย
แกล้ง โดนพวก
รู้ได้
ครูดุพอดีเลย
600 700ผมได้800 ได้ล้าน
เราออกกันอยู่ ฮึบ
แต่ว่าพอดูแต่เวลาหลับเนี่ย
เอ้าช่วยด้วยเธอ เราอยู่ในนี้
200เนี่ยผม ขาวอยู่
<laughs> นี่พวกเธอ โบมานี่
มันเราเขากดให้ก็เบียให้ โอ้ก็เลยโอ้แถมมา
นี่นะ
อันนี้เด็กโตเหรอ
คนเด็กเท่าไหร่
โอ้ โอ้ลองของใหม่ดู
คนเด็กน่ะ
นี่กี่กล่องละแบบนี้
โบสมน้ำหน้า
นี่ก็เลี้ยง
โบกับแคลร์
เดี๋ยวขายไปชิ้น
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
105 บาท
อ๋อ อันใหญ่สักสองกล่องว่าผู้ใหญ่
โบ
นี่เอาเอานี่ก็ได้บางคนเขาเอานี่ไปแปะ
คนนี้น่า
ผมไม่ใหญ่
เออเขาว่าคนใหญ่ได้เล็กน้อยได้ปะ
โบ ระวังนะ
ไอ้คนเขาถือไปเราก็บอก
หน่อย
เราก็
มา
จะคิดนาน